วันนี้ก็มาคุยเรื่องน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกนี่ ก็ หลายคนนะครับ หลายคนก็ชอบเติม ตามศูนย์ตามอู่ก็ชอบเติมนะแล้วก็ปรากฏว่า ไปหมดกลางทางกันเยอะเลยนะครับ น้ำมันเบรกนะครับ รถ ถ้าเราเปลี่ยนผ้าเบรกหรือใหม่หรือรถใหม่นะครับ เติมน้ำมันเบรกเต็มใช่ไหมครับ พอเราใช้ไปผ้าเบรกยุบน้ำมันก็จะยุบนะครับห้ามเติมนะครับเราไว้ดู ผ้าเบรกยุบน้ำมัน ผ้าเบรกยุบน้ำมันก็ยุบผ้าเบรกยุบน้ำมันก็ยุบผ้าเบรกยุบมาประมาณ 3-4 เซนนะครับ มาประมาณนี้มาประมาณนี้1 เซน2 เซน3 เซนประมาณ3 เซนนะครับ ประมาณเกือบครึ่งเนี่ยก็แสดงว่าผ้าเบรกหมดนะครับ แต่ถ้าเราไปเติมนะครับ ผ้าเบรกยุบ ผ้าเบรกยุบเดี๋ยวนะโอ้โหแมลงตอม ถ้าเราไปเติมนะครับผ้าเบรกยุบ น้ำมันยุบเราเติมผ้าเบรกยุบ เราเติมผ้าเบรก ครึ่งนึงเราก็เติมผ้าเบรกใกล้หมดเราก็เติมพอเราจะเดินทางไกลใช่ไหมแล้วก็มาดูที่นี่ครับ อ้าวเต็มลูกค้าก็วิ่งไปหมดกลางทางหลายคนนะครับ รถบรรทุกวิ่งผักบอกห้ามเติมนะแต่แรกก็ไม่เชื่อ ลูกค้ามาเล่าให้ฟังครับ ผ้าเบรกหมดกลางทางหลายคันก็คือว่า พอเราใช้นะครับผ้าเบรกมันยุบน้ำมันก็ยุบนะครับพอประมาณลงมาประมาณ 2-3 เซนนะครับมาประมาณครึ่งหนึ่ง เราก็เปลี่ยนผ้าเบรกได้เลยครับพอเปลี่ยนผ้าเบรกเสร็จ ผ้าเบรกใหม่ ลูกสูบมันก็จะ กดเราก็จะกดลูกสูบนะครับแล้วก็จะดันขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมนะก็ไม่ต้องเติมนะครับ ไม่ต้องเติมก็ โอ้โหแมลงตอมน่าเบื่อจริง ก็ อันนี้ห้ามเติมนะครับ คือจาก F นะครับพอเราใช้ไปครับใช้ไป 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000มันก็จะลงมาประมาณ 2-3 เซนแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกได้นะ นี่ห้ามเติมนะครับ แล้วก็ ถ้าใครเบรกรั่วไปดูได้เลยนะครับ เติมน้ำมันผิดครับ ไอ้นี่นะครับ บางรุ่นนะเขียนว่า dot 3 dot 3อย่างเดียวก็โอเคนะครับ แต่บางรุ่นเขียนว่า dot 3หรือ dot 4อันแน่ แต่เขาเติม dot 4มา เราเติม dot 3ก็รั่วเลยนะครับ ถ้าเติมไปหน่อยก็จะรั่วตรงคอนี้ถ้าเติมแล้วไล่4ล้อก็จะรั่ว5ที่เลยครับรั่ว4ล้อก็1 5ที่ ก็คือว่า ถ้าเขาเขียนว่า dot 3ก็คือ dot 3นะ แต่ถ้าเขาเขียนว่า dot 3หรือ dot 4เราให้เราเติม dot 4นะครับ เพราะคนส่วนมากคิดว่าอ้าวเรื่องอะไรจะ โง่ไปซื้อ .4 แพงใช่ไหมครับซื้อ.3เดี๋ยวนี้.4ลิตรนึงนี่300-400ครับเดี๋ยวนี้ขายไม่ได้ก็เลยต้องมีขวดครึ่งลิตรนะครับ เดี๋ยวนี้มีขวดครึ่งลิตรนะ.4ถ้า.3เพียวๆว่าเราเติม.3ได้นะครับแต่ถ้า.3หรือ.4ให้เราไปซื้อ.4มาใส่นะ ถ้าเราเติม.3นะครับคอนี้รั่วเลยนะคอนี้รั่ว บางคนไล่นะครับ ไล่เบรกอีก4ล้อก็รั่ว4ที่แล้วก็รั่วตรง นี้อีกที่5ที่นะครับก็ ดูดีๆนะครับอันนี้มันหลอก บางรุ่นก็เขียน.4ตัวเบลอเลยนะครับ แต่ส่วนมากจะเขียน.3หรือ.4ก็ถ้าใครเบรกรั่วมาดูที่ฝานี่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยลูกยาง จุดเดือด จุดหลอมเหลวไม่เท่ากันนะลูกยางเรียบร้อยพวกบิ๊กไบค์นี่ก็ ไป.5 .6 .7อะไรนู่นแล้วนะครับเป็นพันๆองศานะทน น้ำมันเบรกทนจุดเดือดสูงนะสามารถซิ่งเบรกได้เต็มที่เลยนะ อันนี้ห้ามเติมนะครับ ห้ามเติมนะครับเราใช้ไป พอเบรกยุบน้ำมันยุบพอเบรกยุบน้ำมันยุบพอสัก 5-6 หมื่นโล 70,000 โล ลงมาสัก2 เซน 3 เซนแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกนะเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แล้วช่างก็กดลูกสูบน้ำมันขึ้นมาใหม่ ไม่ต้องเติมนะครับ ก็ถ้าเราเติม เดี๋ยวผ้าเบรกหมดช่างก็ ไปกดลูกสูบอีกน้ำมันก็จะล้นทะลักแล้วทะลักลงนี่สีให้เอาน้ำเปล่าราด ฝาไม่ต้องเปิดครับน้ำเปล่าราดบนฝานี่ครับ เพราะสีเราจะได้ไม่น้ำมันเบรกมันทำให้สีหลุดร่อนเลยนะครับ ก็ ถ้าร้านเคาะพ่นสีที่เก่งๆนะครับทำสีทั้งคันเขาก็ จะไม่ลอกสีนะครับเขาจะเอาน้ำมันกระป๋องน้ำมันเบรกเจาะรูเล็กแล้วบีบทั่วคันครับ บีบราดที่ทั่วคันนะครับประมาณ 5-6 นาทีนะครับสีก็ย่นลอกทั้งคันคราวนี้ก็เอาเกียงมาขูดง่ายเลยครับ อันนี้ก็ อย่าเติมนะครับอย่าเติมไว้ดูนะ พอลงมาสัก ใช้หมื่นสองหมื่นโลนะลงมาสัก30,000 40,000บ้างผ้าเบรกบางยี่ห้อบางรุ่นมันนุ่มนะครับ40,000 โล 50,000 โลก็หมดนะ แต่ standard ส่วนมากจะใช้กัน 7-8 หมื่นโลบางทีแสนโลก็ถึงจะใกล้หมดนะครับ แล้วก็เนี่ยนะลงมานะใช้แล้วมันจะลงมา ก็ การสังเกตเบรกก็ควรจะไปดูที่ ล้อทั้ง4ล้อนะครับก้มดูด้านในนะครับว่ามีล้อ4ล้อรั่วไหมถ้าไม่รั่วซึมแห้งก็ปกติก็ แล้วก็คอนี้บางทีก็เห็นว่าไม่รั่วนะครับแต่เราต้องไปก้มดู ใต้แป้นเบรกในตัวรถนะครับเอาไฟฉายส่องดูมันรั่วซึมตรงลูกยางเปล่าครับ ถ้ารั่วเยอะมันก็จะทำให้แรงเบรกน้อยนะครับก็ลองสังเกตดู อันนี้ก็เป็นวิธีนะครับสังเกต อย่าเติมนะครับอย่าเติม พอยุบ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 มาสัก2 เซนเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ หมดกลางทางหลายคนนะจะเดินทางไกลเอ้ย น้ำมันเบรกเต็มผ้าเบรกหมด ทุกที่นะครับทุกที่ตามร้าน ตามศูนย์น้ำอู่ก็เติมทุกที่นะลูกค้าก็ เบรกหมดกลางทางกันเยอะแล้วมาเล่าให้ฟังนะ ห้ามเติมนะครับห้ามเติม